วันนี้จะ แสดงถึงเรื่องกรรม ว่าถึงเรื่องกรรม กรรมในทางพุทธศาสนาท่านแสดงไว้มากมายหลายอย่าง แต่ว่าอันนั้นท่านแสดงไว้ตามตำรับตำรา ผู้สนใจศึกษาตามตำราก็ยังพอเข้าใจได้ ได้ ความรู้กว้างขวางท่านแสดงไว้ดีแล้วหมดทุกอย่าง แต่นี้จะแสดงเฉพาะถึงเรื่อง กรรมที่ติดตามคน หรือว่ากรรมที่เราจะ นำคนให้ไปเกิดในคตินั้นๆจะพูดโดยเฉพาะทั้งเรื่องกรรมนิมิตกับคตินิมิต กรรมเนี่ยหมายความถึง การ พร้อมเพรียงกันเลย เมื่อแตกเมื่อดับ ตายแล้วก็ทิ้งทอดทิ้งไว้ในดินนี้ เป็นนักการ เรียกว่า รูปตาไปตามภาคของมัน ไม่ได้รับรู้ด้วย แม้แต่ยังมีชีวิตอยู่ร่วมกัน คือกายกับใจ ร่วมกันทำงานก็จริง อย่างมาไปลักช่อโกงขโมยของเขาไปตีศีรษะเขา ทำทุจริตประพฤติผิดต่างๆนานา ในเมื่อ ถูกจับกุมหรือปรับไหมใส่โทษ กายนั่นน่ะจะต้องได้รับให้ปรากฏ เช่นเขา จับ มันก็ต้องจับที่กาย เขาไปติดคุกติดตารางก็ไปติดคุกที่กาย หรือเขาจะไปฆ่าไปประหารเขาก็ประหารที่กาย ในขณะนี้นั่นกายรับภาระหนักกว่าใจ แต่ความเป็นจริงใจก็รับภาระหนักเหมือนกันไม่มีใครเห็นด้วย ความทุกข์กลุ้มอกกลุ้มใจนั้น จะหนักยิ่งกว่ากายไปเสียซ้ำ เพราะกายนั่น เช่นว่าเขาไปประหาร เขาไปฆ่า ถ้าหากว่ามีใจมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไร ใจเป็นคนทุกข์ใจเป็นคนเดือดร้อน กายนั่นน่ะ ถึงเขาจะไปฆ่าไปสับไปบั่นไปทอน มันก็เหมือนกับท่อนกล้วย หรือท่อนไม้ท่อนหนึ่งเท่านั้น มันก็ไม่ได้อะไรอาวรณ์มัน ไม่มีความอะไรอาวรณ์อะไรเลย ฆ่าก็ฆ่าไปซักก็ซักไปตีก็ตีไป มันไม่มีอะไรอาวรณ์กับ ความเป็นอยู่ของมันหรอก ผู้อะไรอาวรณ์ผู้เป็นทุกข์เดือดร้อนคือตัวใจ นี่ในขณะที่อยู่ร่วมกัน ทำร่วมกัน เวลารับผลกรรมก็รับร่วมกัน ในเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่เวลาแตกเวลาดับ คือใจ หนีจากร่าง แล้ว กายไม่ได้รับรู้ ใจเป็นคนรับคนเดียว กรรมต่างๆจะเป็นบาปหรือเป็นบุญก็ตามอกุศลอกุศลก็ช่างเถอะ กรรมเป็นคนรับหอบไปคนเดียวหมด ในขณะที่ หนีจากกันก็ต่างคนต่างไม่อะไรอาวรณ์กัน เช่นกายมันจะแตกดับ ใจก็หนีไปคนเดียว ไม่ได้ล่ำได้ลากันเลย หรือกายจะหนีจากใจเป็นบางครั้งบางคราว เช่นรถชนตายก็ดีหรือว่าฟ้าผ่าก็ดี เกิดอุบัติเหตุตายด้วยประการต่างๆ เวลาดับเวลาตายก็ตายวูบวาบไปประเดี๋ยวประดาว ไม่ได้ล่ำได้ลาใจเลย นั่นเขาอยู่ด้วยกันมาครั้งแรกนะสนิทสนมกลมกลืนกัน ไม่ได้จะจากกันจริงๆจัง เมื่อต่างคนต่างไปมาอะไรวนกันนะครับ คนเราตัวคนเราเป็นอยู่อย่างนี้ คนที่ไปยึดไปถือนะไปยึดไปถือลมๆแรงๆหรอก ไปยึดว่า ความยึดถือนั่นแหละ ที่ท่านเรียกว่ากิเลส ยึดถือว่าเป็นของกูของกูเรียกว่ากิเลส กิเลสอันนี้แหละ ที่เรียกว่ากรรม กรรมนี่แหละเป็นของมีผลมี กำลังมาก ไม่มีใครสามารถที่จะกีดกัน หรือต้านทานหรือแก้ไข ในเรื่องประการต่างๆกรรมตัวนี้มีหนทางแก้ไขด้วย ในขณะที่ยัง มีชีวิตอยู่ผู้ที่ทำกรรมทั้งหลาย กรรมชั่วโดยประการต่างๆโดยอำนาจของกิเลส คิดว่า จะแก้ไขทีหลัง หรือบางคนยังพูด ดันทุรังไปอีกว่า ไปต่อสู้กันอยู่ในนรกหรือไปแก้ไขกระจายยมพิบาล อย่างนี้เป็นต้น ความเป็นจริงมันไม่มีหนทางหรอก คนเราจะตายมันต้องมีเครื่องดึงดูดชักจูงคือกรรม เรียกว่ากรรมนิมิตคตินิมิต ผู้ที่ทำบุญสุนทาน สร้างกุศลมากมายจิตใจเบิกบาน อิ่มเอิบในคุณงามความดี ในขณะที่เมื่อเขาจะตาย คนจะตายมันต้องหมดความรู้สึกคือไม่รู้จักเจ็บจักปวด ใจนั้นทอดธุระ กายแล้ว จึงค่อยตาย ในขณะที่ใจทอดธุระนั่นแหละ ทอดธุระกายนั้น ไม่ยึดกายในขณะนั้น นิมิตจะเกิดขึ้นในขณะนั้น อย่างว่าเราเคยได้ทำบุญมากดังที่บายแล้ว จะทำบุญอะไรก็ตาม เช่นว่า ทำบุญมหากฐินหรือกองบวช สร้างกุฏิศาลา จิตใจเราอิ่มเอิบปีปลื้มปีติในการที่เราสร้างอันนั้น ในขณะที่ว่าเนี่ย จิตใจเราไม่ได้ยึดเอากายปล่อยวางยังเหลือจิตใจ ในขณะนั้น ภาพของ กรรมคือการกระทำ จะมาปรากฏขึ้น ในขณะนั้น ปรากฏภาพที่เราทำดีนั่นแหละ เช่นเราเคยสร้างกุฏิเวลาเราสร้างนี่ก็ไม่ใหญ่โตโหฐานไม่สวยสดงดงามอะไรหรอก แต่ว่าปรากฏในขณะนั้นมันจะสวยสดงดงาม เป็นของน่าเพลิดเพลินเจริญใจอย่างยิ่ง ในขณะนั้น จิตจะต้องยึดเอาเป็นอารมณ์ถือเป็นอารมณ์ แน่วแน่ในเรื่องนั้น นี่ เรียกว่ากรรมนิมิตคือการกระทำ คตินิมิตนั้น อาจจะปรากฏ เห็นพวก เทวดาหรืออะไรก็ตามเถอะมนุษย์ก็ตามเถอะ ที่เป็นผู้ มีความสุขสบาย แต่งกายงดงาม น่าเพลิดเพลินเจริญใจมาเลี้ยงลอกเลี้ยงเรียกร้อง หรืออ้อนวอนร้องขอ ให้ไปอยู่ด้วยในสถานที่ โอ่งโถง น่าอยู่น่าชอบน่าชม ซึ่งเราจะมองเห็น สถานที่เช่นนั้น มา ห่อมาล้อมมาล่อง บ้านใหญ่เมืองหลวงที่ไหนมันสวยสดงดงามเราได้ยินได้ข่าว มีคนใดคนหนึ่งมาอ้อนวอนไม่ร้องขอรับรองทุกอย่าง เที่ยว โดย ไม่ได้อะไรใครจะอดอยู่ได้ก็ต้องไป อันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยยังเห็นชัดเข้ากว่านั้นอีก เห็นเป็นภาพเป็นบ้านเป็นเมืองสวยสดงดงามทั้งที่ เห็นได้ชัดด้วยตนเองสิครับ อันนี้เรียกว่าคตินิมิต คติคือที่จะไปมองเห็นที่จะไป อันนี้ทั้งกรรมที่ดี ทั้งกรรมที่ชั่วแล้วกัน เราเคยทำบาปกรรมทนทุกข์ทรมาน ด้วยประการต่างๆคิดชั่วช้าเร็วทราม เช่นลักฉ้อโกงขโมยฆ่าสัตว์ตะเทียทุกทีด้วยประการต่างๆ ในเวลาที่ ในขณะที่ว่านั่นนะ ในขณะจิตที่มันปล่อยวางกายนะ มันจะปรากฏภาพ ที่เราทำความชั่วนั้น ให้เห็นชัดขึ้นมา โดยที่เราไม่ตั้งใจจะระลึกคิดถึงละแล้วเราไม่ลืมไปแล้วนานแสนนานทีเดียว แสดงขึ้นมาให้ปรากฏในใจ หรือบางทีอาจจะแสดงออกมาภายนอกก็ได้ เป็นคนฆ่าหมูฆ่างัว ในขณะนั้นจะแสดงอาการ ทางกาย ทำท่าทีปฏิกิริยาในการที่เราคิดทำความชั่วแล้วล่ะ ฆ่าหมูฆ่าวัวน่ะ ให้คนอื่นปรากฏ ทั้งที่เรามีสติอยู่แต่มันปรากฏขึ้นมา หรือว่าบางทีก็ ในขณะนั้นอาจจะเผลอสติไปก็ได้ แต่ปลาทำให้ปรากฏขึ้นมาเอง อันนี้เรียกว่ายังไม่ทันแตกทันดับ คือกายกับใจยังร่วมกันอยู่ ถ้าหากว่ายังเหลือแต่ใจอย่างเดียวคือมันทอดทิ้งกายไปแล้วดังอธิบายมานั้น มันจะปรากฏภาพความชั่วของตนนั้น ให้เป็นเหตุให้จิตตกวิจารเดือดร้อนวุ่นวายและหวาดเสียวน่ากลัวอย่างแสนสาหัส เช่นปรากฏว่ามีคน ใจอำมหิตโหดร้าย หน้าบึ้งหน้าเบี้ยว มาลากมา ผูกมัดออกไป กระชากขู่เข็นด้วยประการต่างๆ จะร้องขออ้อนวอนจะเท่าใด ก็ไม่มีใครจะช่วยเหลือได้ แล้วก็ไม่ให้อภัยเขาด้วย หรือไปปรากฏเห็น สิ่งทั้งหลายที่เป็นสิ่งที่น่ากลัวนั้น วิตกสะดุ้งตกใจ แต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ อันนี้เรียกว่ากรรมในทางชั่วกรรมนิมิต คตินิมิตอาจจะไปเห็นที่เราจะไปอยู่ เช่นเห็นหลุม ถ่านเพลิง ไฟลุกโซนอยู่ตลอดกาลเวลา กองไฟใหญ่ไฟโตหรือว่าเห็น สถานที่อันทุรกันดาร อดอยากยากแค้น เดือดร้อนในประการต่างๆ สถานที่ซึ่งเขาจะเอาเราไปนะในสถานที่เช่นนั้น ไปเห็นอย่างนั้นพอ เกิดความสะดุ้งหวาดกลัวแสนสุด ขนาด แต่ไม่สามารถจะแก้ไขได้ อันนั้นเรียกว่าคตินิมิต กรรมนิมิตคตินิมิตทั้งสองอย่างนี้นะ อาจอันใดหนึ่งจะเกิดก่อนก็ได้ กรรมเกิดนิมิตเกิดก่อนก็ได้หรือคตินิมิตเกิดก่อนก็ได้ แต่ว่าทั้งสองอย่างนี้แหละ จะมีเครื่องดึงดูดและชักจูง เอาจิตใจของเรา ที่ทอดทิ้งจากกายแล้วนั้น ให้ไปเสวย หากจะมีปัญหาถามว่า ทำไม ในเมื่อกายกับใจยังปรองดองสามัคคีกันอยู่ ทำก็ไม่เห็นทารุณโหดร้ายสักเท่าไหร่นัก แต่เมื่อ จิต คือใจนี่ ทอดทิ้งกายแล้วทำไมจึงทำให้โหดร้ายเหลือเกิน แสดงอาการโหดร้ายเหลือเกิน มันเป็นธรรมดาถึงเรื่องใจคนเรา ถ้ายัง อยู่กับกายพร้อมเพรียงกับกายมีการที่จะ ปลดเปลื้องและแก้ไขได้ สมมติว่าเรานั่ง หรือเรานอนเหนื่อย เราก็สามารถที่มันเหนื่อยมันเหนื่อยที่ใจ มันอ่อนเพลียเพลียที่ใจ แต่คราวนี้เราหิว อ่อนเพลีย หิวข้าวก็หายน้ำ แล้วก็ เอาน้ำมาดื่มลงที่กายเอาเข้ามาทานลงที่กาย ใจก็ค่อยสบายมีช่วยกันแก้ไขกันได้ แต่ยังเหลือแต่ใจเดียวแล้วมันหมดหนทาง ไม่มีหนทางแก้ไข เหตุนั้นมันทุกข์จนทุกข์แสนสาหัส สุขก็ทุกข์แสนยิ่ง มันมีสิ่งเดียวเท่านั้น เหลือสิ่งเดียวจึงว่าแล้วก็เป็นของเบาอีกด้วย ของเบาๆแล้วนะ ไม่ว่าอะไรละลองดูภายนอกแล้วก็แล้วกัน รถวิ่งตามถนนหนทาง พอพลาดกับบางครั้งบางคราวก็พอ มีหนทางแก้ไข หรือสามารถที่จะปลดเปลื้องแก้ไขด้วยประการต่างๆได้ ถ้ามันเหลือเกินเหลือบาปก็แรง แต่หากว่าเครื่องบินถ้ามัน พลาดอยู่บนอากาศไม่มีที่เกาะเกี่ยว อย่าว่าแต่พลาดเลย เพียงมัน แฉลบนิดหน่อยเท่านั้นนะ ลงเลยทีเดียว ดูว่าวก็แล้วกัน ขึ้นอยู่บนอากาศเนี่ยปลิวอยู่บนอากาศมันของเบาเบา พอแฉลบก็วูบลงเลย ของเบาเหมือนกันใจเป็นของเบาเหมือนกัน ถ้ามันตกลงได้เอ็นไปทางไหนแล้วไปอย่างสุดขีดเลยเหตุนั้นเมื่อสุขก็สุขจนสุดขีดทุกข์ก็ทุกข์จนสุดขีด มาตอนนี้ยังเรียกว่าไม่มีหนทางแก้ไข แล้วจะไปแก้ไขตอนไป หนีตายตอนตายไปแล้วจะไปแก้ไขจะไปหวังไม่มีหนทาง ที่พูดนี้พูดถึงเรื่องนรก ที่ท่านเรียกว่านรก ทนทุกข์ทรมานแสนสาหัส หรือสวรรค์ได้ความสุขอย่างยิ่ง ไม่ใช่อยู่ที่อื่นที่ไกล พูดกันเฉพาะในตอนนั้นแหละ ในตอนที่จิตมัน หนีที่มันวางทอดทิ้งร่างแล้ว ไม่ได้หมายความว่าอยู่ใต้ดินได้อยู่บน อากาศกลางหาวที่ไหน พูดกันเฉพาะในขณะนั้นน่ะ ขณะที่จิตมันถอนจากร่างและเกิดกรรมนิมิตคตินิมิต นั่นน่ะ ปรากฏเห็นนรกสวรรค์กันตรงนั้นเอง เหตุนั้นผู้ที่มาเข้าใจในเรื่องทั้งหลายเหล่านี้แล้วนั้น จะแก้ไขตนเองก็แก้พึงแก้ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่คือกายกับใจร่วมกันนี้ จะเจริญให้ มีคุณงามความดีเจริญงอกงามขึ้นก็พากันพร้อมใจกันเจริญเลยรีบเจริญซะ แต่เมื่อมีกายเข้าใจพร้อมกันอย่างนี้ รู้สึกตนแล้วแก้ไขได้ แล้วชั่วแล้วแก้ไขได้ เราดีแล้วทำเจริญให้ยิ่งขึ้นไปได้ หากว่ากายทอดใจทอดทิ้งกายแล้ว ไม่มีทางแก้ไขเลย ผลนั้นเรียกว่า กรรม ผลของกายกับใจร่วมกันทำนั่นเรียกว่ากรรม กรรมนั้นไหนจึงค่อยมาส่อแสดง ให้ปรากฏ กรรมนี่เป็นของมีพลังแสงยิ่งอย่างยิ่ง ไม่มีใครจะต้านทานและห้ามปรามไม่ได้ ไม่มีใครจะไปร้องขออ้อนวอนได้เลย กรรมให้ผลยุติธรรมอย่างยิ่ง ทำลงไปแล้ว มากน้อยเท่าไรก็ได้ผลเท่าที่ตนทำนั่นแหละ ไม่เหมือนคนเรายังมีชีวิตอยู่ คนเราที่มีกายกับจิตร่วมไว้อย่างนี้ปีนปอกหลอกลวงได้สารพัดทุกอย่างจะโกหกมายาได้นั้น หรือเอาเงินเอาทองมาแก้ไข ความผิดอันนั้น คือมาจ้างทนายความก็ดีหรือว่ามาให้ ค่าไถ่ค่าถอน เพื่อไม่ให้ผิด ได้ฮะ ส่วนไปถึงตรงนั้นแล้วน่ะยังเหลือได้ใจแล้วไม่มีสตางค์ไม่มีทนายความ ไม่มีใครจะอ้อนวอนร้องขอได้และไม่ให้อภัยกันเสียด้วยไม่ถึงตอนนั้นนะ มีอะไรก็ต้องตรงไปตรงมาเลย ไม่มีการยกเว้น กรรมตอนนั้นไม่มีพ่อมีแม่ ไม่มีพี่มีน้องไม่มีญาติมีวง ไม่มีครูมีอาจารย์ เป็น เอกสิทธิ์ของมันคนเดียว มันไม่ได้เลือกหน้าใครทั้งนั้น กรรมยังได้ชื่อว่าเป็นของมีกำลัง กรรมได้ชื่อว่าแยก สัตว์ให้ไปเป็นต่างๆนานา อย่างเราทำคำชั่ว ในประการต่างๆมันจะแยก เราให้ไปเกิดในที่ชั่ว ถ้ากรรมที่เราทำดีมันจะแยกเราไปในทางที่ดี ในทางที่ชั่วหรือที่ดีในคนอื่นจะมาแยกไม่ได้ สุขหรือทุกข์คนอื่นมาแยกไม่ได้ กรรมเท่านั้นเป็นคนแยก เราจะมาแก้ตัวและพัดเปลี่ยนกันไม่ได้เท่านั้น นั่นจึงเป็นของน่ากลัว เป็นสิ่งที่เราจะพึงสังวร รีบทำเสียแต่เมื่อยังมีชีวิตได้รู้สึกตัว อย่างเราเกิดขึ้นมา มาพบพุทธศาสนาซึ่งเป็นธรรมคำสอนของพระเจ้าสอนให้เราละชั่วทำดี เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากโชคลาภอย่างยิ่ง ถ้าหากเรามาลึกได้ถึงเรื่อง นิมิตกรรมนิมิตคตินิมิตดังที่ว่ามันยังไม่มีหนทางแก้ไขได้ เป็นสิ่งที่ควรน่าจะกลัวและพยายามแก้ไขตนเสีย จึงจะไม่สายเกินการ รีบแก้ให้แต่ป่านนี้ซะ ทั้งหมดเรื่องหมดราวเพราะเรา จะต้องเวียนว่ายแต่เกิดเพราะเหตุที่ผลกรรมนำให้ไปเกิดอยู่อย่างนี้ตลอดกาล ถ้าแก้ไขได้ไปแล้ว การเกิดการตายก็เรียกว่าสั้นเข้ามาคือว่าใกล้ที่จะ สิ้นสุดลงไป เพราะฉะนั้นให้พากัน ศึกษา พิจารณาตามธรรมคำสอนพระเจ้า ดังที่อธิบายมานี้ ก็จะเป็นประโยชน์แก่ตนทุกๆคน มีหูทิพย์ตาทิพย์ได้คล่องแคล่วเรียบร้อยทุกอย่างทุกประการคือฐานของท่านดี ท่านชำนาญในการเข้าฌานจนถึงอัปปนาฌาน แล้วออกจากอัปปนาฌานท่านจะมาวิตก <coughs> ในเรื่องที่ท่านอยากจะรู้วิตกแล้วท่านก็ไม่ได้ไปยึดในความวิตกนั้นอีก ท่านจะต้องเอาจิตของท่านมาไว้อีกเอกเทศส่วนหนึ่งอีก ความรู้นั้นเนี่ยค่อยปรากฏมันจะค่อยชัดอันนี้เราพวกเราปฏิบัติธรรมฝึกหัดใหม่จะทำให้ได้ แต่มันก็เข้าไปตรงนั้นแหละไปได้ความรู้เช่นนั้นเหมือนกัน คล้ายๆกับว่านอนแล้วฝัน มันไม่แน่นอน จึงเอาแน่นอนไม่ได้เหตุนั้นจึงไม่ควรเชื่อ <coughs> ยังเครื่องเล่นมากมาย เครื่องอยู่มากมายเพลินสนุก จนลืมตัว ไม่รู้จักว่า เราอยู่ไหนล่ะแต่ไปเห็นเรื่องนั้นกันยินดีเพลิดเพลินสนุกกับเรื่องนั้น อันนี้ ความพิสดารของฌาน นี่เรื่องสมาธิ ความรู้ในการที่หัดสมาธิ ที่เรียกว่าเดินมาก ไม่ค่อยมีแปลกต่างอะไรกับธรรมดาธรรมดา เห็นรูปเป็นรูปธรรมดา ยินเสียงก็เสียงธรรมดา กลิ่นรสโผฏฐัพพะก็ธรรมดา แต่ว่าความชัดมันเกิดขึ้นมารูปสักแต่ว่ารูป รูปนี้เป็นอนิจจังทุกขังแน่นอนแท้จริง รูปนี้เป็นก้อนดินชัดๆรูปนี้สักแต่ว่าเป็นหุ่น รูปนี้ไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เป็นสภาวะหนึ่งเกิดดับเพียงแค่นี้ ไม่สนุก คนจะเข้ามาชอบ ถ้าพิจารณาเห็นชัดตามเป็นจริงนะเรา ใจหนักแน่นะกัน โน่นน่ะผลประโยชน์ที่มันจะปรากฏมันจะได้ตอนท้ายสุดท้าย หากมันเจ็บมันป่วยหากมันแตกสลายมันดับมันสูญ เราพิจารณาแล้วว่าเป็นอย่างนั้นแน่นอนจริงทุกสิ่งทุกประการ จิตใจเราจะไม่ได้หวั่นไหว เรื่องฌานนั่น เป็นเพียงแนว ให้เกิดอุบายคิดค้นต่อไป เช่นเราพิจารณาทั้ง เราพิจารณาพอมันเกิดภาพขึ้นมาเห็นเราตัวของเราเนี่ยเปื่อยเน่าเละตายหมด คือแสดงว่าตัวของเรานี่จะต้องเป็นไปอย่างนั้นแต่ว่ามันไม่เดินอย่างนั้นเนี่ย ปัญญาไม่ถึงขนาดนั้นนะ เห็นแล้วก็แล้วสนุกเพลินแล้วน่าเกลียดเกลียดแต่ถ้าน่าชอบใจก็ชอบใจเลย เลยไม่เดินต่อไป เหตุนั้นจึงมาขาย สมฉะนั้นจึงได้แสดงถึงเรื่องอะไรต่างๆจิตใจไปมุ่งมั่นในสิ่งไหนหรือไปติดในสิ่งไหนอะไรก็ตาม อย่าลืมตัวผู้รู้ แก้กันง่ายๆมันมีคนหนึ่งเป็นคนผู้รู้นะมี อาการของที่เราไปเห็นนั่นเรียกว่าเป็นอาการของจิตตัวจิตอย่าไปลืมตัวต้นตอของมันคือตัวจิต จึงให้ย้อนเข้ามาหาตัวนี้ พอย้อนเข้ามาพวกนี้มันก็ถอน แล้วมันก็เดินต่อไป เพื่อมันจะเพ่งพิจารณาอื่นต่อไปอีก นี่วิธีแก้กันง่าย